ช่วงนี้มาค้นหากลยุทธ์ในการลงทุนรวมถึงทิศทางในการลงทุนด้วยนะคะกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจาก UOB เคเฮียนประเทศไทยอยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะคุณกิตพลคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่เกศครับภาพรวมการลงทุนหุ้นไทยช่วงนี้ผันผวนจริงนะครับแม้แต่วันนี้เองช่วงเช้าเปิดมาก็บวกแรงช่วงปลายการซื้อขายภาคเช้าก็ร่วงหล่นลงมานะครับแต่ว่าภาคบ่ายมีวอลุ่มเข้ามาที่น่าสนใจตรงนี้สาเหตุมาจากอะไรครับ
โอเคครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยที่ตลาดลงแรงส่วนหนึ่งก็คือเป็นความกังวลจากเรื่องของตัวผลตอบแทนพันธบัตรที่ปรับตัวขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าจำกันได้เมื่อวานเนี่ยจะมีตัวเลข GDP สหรัฐออกมา ซึ่งตัวเลขของ GDP ไตรมาส 3 เนี่ยโตขึ้นประมาณ 4.9% นะครับ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้าที่ตัวเลขนี้จะออกเนี่ยมันเหมือนกับตลาดเองก็พยายามจะ price in ความกังวลหลายๆอย่างไปแล้วว่าเอ๊ะมันน่าจะออกมาดี มันน่าจะทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรในกระชากขึ้นเลยหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าตัวเลขนี้สูงกว่าคาดจริงครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้านักลงทุนไม่พยายามมองเฉพาะเรื่องตัวเลข GDP แต่มององค์รวมของภาพเศรษฐกิจอเมริกา มองตัวเลขอื่น มองยอดบ้าน มองตัวเลขหลายๆอย่าง ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับภาพของใหญ่ๆของสิ่งที่เราเห็นในฝั่งอเมริกาก็คือการเกิดการชะลอลงของตัวเงินเฟ้อหรือว่า disinflation นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นภาพนี้จริงก็แสดงว่าระยะสั้นๆเราอาจจะเห็นตัวของด้านผลตอบแทนพันธบัตรกระชากขึ้นมาบ้าง แต่ว่าในภาพระยะยาวหน่อยก็คือ 2-3 เดือนเนี่ยเราน่าจะเห็นผลตอบแทนพันธบัตรเองเนี่ยเริ่มค่อยๆขยับตัวลงนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเห็นภาพของตลาดหุ้นมีโอกาสฟื้นตัวได้ครับ ซึ่งพอเมื่อวาน
อืม
ผลตอบแทนพอเมื่อวานพอเราเห็นว่า GDP ออกมาอาจจะสูงกว่าที่คาดจริงนะครับ แต่ไม่ได้สูงมากไป แล้วก็มองมิติอื่นๆแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชะลอตัวลง การลดลงของผลตอบแทนพันธบัตรนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนทำให้วันนี้ตลาดหุ้นเอเชียโดยรวมเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ครับ
ค่ะแล้วหุ้นไทยเองก็เป็นอานิสงส์จากภูมิภาคด้วยเช่นกันแต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงบ่ายน่าสนใจมากเพราะว่าเห็นแรงซื้อกลับขึ้นมาที่ทำให้หุ้นบวกขึ้นมาได้แล้วสุดท้ายก็ปิดขึ้นมาได้เหนือ 1380 ได้เนี่ยนะคะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเห็นมูลค่าการซื้อขายในหุ้นขนาดใหญ่ก็ค่อนข้างคึกคักพอสมควรช่วงบ่ายนี้ด้วยนะคะพี่กิตคะ
โอเคครับ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อวานเองน่าจะมีภาพของการปรับตัวลดลงที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยถอดใจหรือปิดสถานะการลงทุนไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสถานะปัจจุบันทุกคนน่าจะถือเงินสดกันอยู่พอสมควร ดังนั้นพอมีลักษณะของจังหวะที่ตลาดเองอาจจะฟื้นตัวด้วย โดยเฉพาะหลังจากลงแรงๆ แล้วก็ล้างไพ่ไปพอสมควรเนี่ย ตรงนี้ก็เลยทำให้ผมคิดว่าอยู่ในจุดที่หลายคนเองสามารถที่จะพอลุ้นได้ครับ แล้วก็ขณะเดียวกันจริงๆ ถ้าเราประเมินในเชิงของทางด้านกรอบการซื้อขายของ SET Index โดยใช้โมเดลของ Earning Yield Gap นะครับ ก็คือดูผลประกอบการเทียบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตร แล้วก็อิงผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีที่ระดับประมาณแถว 3.25% เนี่ย กรอบ SET Index อยู่ประมาณ 1,400 ถึง 1,650 ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าจริงๆแล้วอะไรที่ต่ำกว่า 1,400 ลงมาเนี่ยดูค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นโอกาสในการลงทุนในรอบใหญ่ๆที่ดีครับ
ครับเรียกได้ว่า SET Index ที่ประมาณนี้ถือว่าเข้าโซนซื้อเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเองกลยุทธ์ในการสะสมเนี่ยควรจะสามารถ เข้าลงทุนได้ทันทีเลยหรือว่าอาจจะมีการสะสมเป็นช่วงระยะครับแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยเรามองยังไงบ้างครับ
อันที่หนึ่งเลยผมคิดว่าในภาพรวมๆของการฟื้นตัวในภาพใหญ่ในช่วงจากนี้ไปถึง6 ถึง 9 เดือนข้างหน้านะครับเงินบาทจะมีการอ่อนค่าเป็นทิศทางหลักเพราะฉะนั้นก็แปลว่าในภาพของการลงทุนเนี่ยนักลงทุนเองก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าหุ้นเราจะได้ประโยชน์จากเงินบาทหรือเปล่านะครับอันที่สองก็คือถ้ามาดูแล้วในช่วงแรกอาจจะเห็นการฟื้นแรงในหลายๆ sector นะครับแต่จริงๆแล้วต้องไม่ลืมว่าภาพของปีหน้าสิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดทั้งปีก็คือผลตอบแทนพันธบัตรที่อยู่ระดับที่สูงก็แปลว่าในลักษณะแบบนี้ครับภาวะของการเกิด de-rating การที่หุ้นหลายๆกลุ่มจะซื้อขายด้วย PE ที่ต่ำลงจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดังนั้นหุ้นที่ดีจะต้องเป็นหุ้นที่สามารถถือลงทุนได้ครับอย่างเช่น PE ไม่สูงมากนัก10ต้นๆนะครับแล้วก็ถ้าได้ปันผลสัก 4-5% โดยเฉพาะที่สูงกว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรได้เนี่ยในกลุ่มพวกนี้ครับจะเป็นตัวแทนการลงทุนที่ค่อนข้างจะดีนะครับดังนั้นถ้าจะลงทุนระยะสั้นตอนนี้ตัวที่ลงมาเยอะๆหลายกลุ่มอาจจะลงได้ถ้าไม่ได้กังวลผลประกอบการแต่ขณะเดียวกันถ้าจะเอาที่ถือยาวในช่วงประมาณสัก
อืม
2-3 ไตรมาสข้างหน้าหรือเป็นหุ้นลงทุนเนี่ยซีเรียสมากว่าต้องไม่แพงแล้วก็ต้องมีปันผลที่ดีครับ
ไม่แพงแล้วก็เป็นหุ้นปันผลด้วยนะคะ มี top pick มาฝากนักลงทุนบ้างไหมคะ มี upside อย่างไร มีทิศทางในการลงทุน target price เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับก็เราชอบตัวแต่ด้านเมเจอร์ครับ นะฮะที่เราชอบเมเจอร์เนี่ยจริงๆเราก็ชอบมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ในตัวโรงภาพยนตร์เนี่ยถ้ามองแล้วบางคนเอ๊ะบอกว่าเป็นเพราะว่าสัปเหร่อหรือเปล่านะครับ
ครับ
<laughs> ธี่หยดหรือเปล่าก็อันนั้นเป็นแค่ส่วนย่อยครับแต่จริงๆแล้วถ้ามองในเชิงโครงสร้างจะเห็นว่าภาพของ
ครับ
อืม
เมเจอร์คือหุ้นที่เป็น reopening play ที่ยังคง laggard อยู่นะครับ
อืม
ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วยังไม่ได้เต็มที่แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ในโมเมนตัมของภาพในด้านปีหน้าโดยที่มีหน้าหนังหรือภาพยนตร์ที่ดีเข้ามาเป็นปัจจัยเสริมครับราคาปัจจุบันที่ลงมาตลอดทางเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้ UPE แถวประมาณ 14 เท่านะครับปันผลปีนี้ที่คาดการณ์ที่
ครับ
7% แล้วก็ปีหน้าที่ประมาณ 8% เพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้ครับเราคิดว่าเมเจอร์เองเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ณปัจจุบันน่าจะเป็นอยู่ในจุดที่มี ความเสี่ยง downside ต่ำแล้วก็น่าจะมี upside ที่น่าสนใจครับ
ครับคุณแนะนำเป็นเมเจอร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงลักษณะของหุ้นที่พี่กิตบอกว่าสะสมได้เมื่อสักครู่นี้ก็คือปันผลนี่ต้องสูงกว่า bond yield นะครับรวมถึงเรื่องของ PE เนี่ยก็อาจจะต้องตามผมนึกถึงกลุ่มอสังหาฮะแต่ว่ากลุ่มอสังหาเองก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ยอดขายเหมือนกันตรงนี้มุมมองของ UOB ต่อกลุ่มอสังหาเป็นยังไงบ้างครับ
ในภาพของกลุ่มอสังหาอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า ต้องยอมรับว่าภาพของการฟื้นตัวของกำลังซื้อที่มันเคยดีมากๆจากช่วงของตอนโควิดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นกำลังซื้อในกลุ่มของ บ้านเดี่ยวที่มีสำหรับผู้มีรายได้สูงซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ณปัจจุบันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นภาพที่กำลังซื้อใหม่ๆเนี่ยมันมาไม่ค่อยจะทันนะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นไปได้หรือถ้าจะไปได้ต่อในสภาวะที่เราเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก็แปลว่าจะต้องมีมาตรการภาครัฐมาสนับสนุนให้การซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยต่างชาติเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ครับถ้าไม่งั้นผมคิดว่าภาพอสังหาก็จะเป็นภาพที่อาจจะเป็นการโตแบบเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยความน่าสนใจในระยะสั้นเองอาจจะชะลอลงครับ
ครับ
ค่ะ ถ้ามุมมองที่พี่กิตเล่ามาแบบนี้แล้วนะคะโอกาสในการลงทุนของนักลงทุนถ้ามองว่าช่วงนี้ 1380 เป็นโอกาสที่ทยอยซื้อสะสมได้แบบ selective นะคะ แนะนำเป็นหุ้นขนาดใหญ่หรือว่าขนาดกลางขนาดเล็ก คือมีคำแนะนำต่อการจัดสรรการให้น้ำหนักเลือกหุ้นยังไงดีคะ
โอเคครับผมคิดว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีภาพของความเป็นหุ้นใหญ่หรือหุ้นเล็กโดยตรงนะครับแล้วก็จริงๆหุ้นกลางๆถึงเล็กลงมาถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ในจุดที่เข้าเกณฑ์ที่เราว่านี่ก็น่าสนใจครับเพราะว่าภาพใหญ่ถ้าเงินบาทอ่อนค่าแล้วก็ฟันโฟยังมีความเสี่ยงของการไหลออกเนื่องจากส่วนต่างดอกเบี้ยที่ของไทยที่ต่ำเมื่อเทียบกับอเมริกาเนี่ย
ครับ
ตรงนี้จะเป็นแรงกดดันในช่วง 6-9 เดือนข้างหน้าครับเพราะฉะนั้นจริงๆมองที่ valuation กับมองที่ปันผลเป็นหลักครับก็ในรายชื่อที่เราสนใจนะครับนอกจากเมเจอร์อาจจะมีตัว TU นะครับ ที่เป็นไทยยูเนียนที่ได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าแล้วก็ส่งออกด้วยนะครับ SCB เองเป็นธนาคารที่ valuation ไม่ได้แพงครับแล้วก็อยู่ในช่วงปลายปีเนี่ยน่าจะมีการใช้เกณฑ์ของทางด้าน ดัชนีตัวใหม่ที่มันให้น้ำหนักกับ free float มากขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์และมีโดยรวมเนี่ยน่าจะมีโอกาสถูกปรับเพิ่มน้ำหนักขึ้นนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นกลุ่มหุ้นปลอดภัยนะครับ ตัว EGCO หรือว่า Advance นะครับก็น่าสนใจอย่าง EGCO เองก็จะเป็นโรงไฟฟ้าที่มี PE แค่7เท่าแล้วก็ให้ปันผลประมาณ 5% นะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพตรงนี้นักทุนเองจากเดิมอาจจะไม่เคยมองปันผลมานานแล้ววันนี้อาจจะต้องกลับมามองตัวเลขปันผลมากขึ้นครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับพี่กิตครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มุมมองจากทางหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยนะครับต้องยอมรับว่าบอนด์ยิลด์ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเร่งตัวขึ้นแต่ว่ามองระยะถัดไปทิศทางอาจจะเริ่มปรับตัวลงเป็นโอกาสสำหรับการลงทุนระยะยาวได้นะครับที่สำคัญเองดัชนีที่มีการปรับตัวลดลงมาหุ้นถูกๆหลายตัวมากนะครับที่ถือว่าราคาน่าจะเหมาะสมต่อการลงทุนและวันนี้เองก็เริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นมาบ้างมุมมอง
ค่ะ อืม ค่ะ
top pick จากทาง UOB นะครับมองเป็นทางเมเจอร์นั่นเองครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสด รวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายครับ